สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ เราก็เปลี่ยนการรบหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกฟ้ามืดครึ้มนะครับ ไม่ยอมมีแดดทั้งวันเลย แต่ฝนเพิ่งตกตอนเช้านี่แหละนะครับ เพิ่งตกตอนเช้านะครับ เปลี่ยนการรบ ไม่ไปยิงก็เลยใช้วิธีการดักนะครับ มีอยู่ห้าอันนะครับแค่ห้าอันเองครับ กุ้งไม่ได้นะครับ ได้แต่ปลาบูกับหอยนะครับ ปลาบูมาห้าตัวนะครับ หลังละตัวพอดีเลย ห้าหกตัวอยู่ครับ เจ็ดตัวอยู่นี่ตัวเล็กด้วย นี่ครับ กุ้งมีนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ครับ การหาเปลี่ยนวิธีการหากินนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แบบบ้านๆนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ใช่หาขายหาอะไรนะครับ หาพออยู่พอกินของเราเองนี่แหละครับ ก็ลองเปลี่ยนวิธีการรบเพื่อหากินนะครับ วิธีการรบคือการหากินของเรานะครับ แบบชาวบ้านอยู่แบบชาวบ้านนะครับ ได้แค่นี้แหละครับ วันนี้ก็พอได้อยู่ได้กิน วันวันหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงแนะนำได้นะครับ ติชมได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ